วันนี้เราจะเอาวิธีทำโมบายอย่างละเอียดมาให้ชมกันนะคะ เริ่มจากนะคะ ทุกคนก็ใช้ถ้วยพลาสติกแบบนี้นะคะ นี่ขนาดนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาเจาะรูด้วยหัวแรงเจาะแค่1รู แล้วก็ตรงนี้ ข้างละ1รูให้ตรงกันนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำเชือกไนล่อนนะเชือกไนล่อนเนี่ยจะนำจะสีอะไรก็ได้แล้วแต่ชอบเลยขนาด 1.5 มิลเขาจะขายเป็นม้วนๆใหญ่ๆนะคะ แล้วเราก็เอานะ เชือกทั้งสองข้างเนี่ยมา เอาข้างหนึ่งนะผูกกับ รูที่เราเจาะข้างบนไว้ก่อน อันนี้เป็นขั้นตอนการเตรียมนะถ้วยพลาสติกก่อนนะ และอีกข้างหนึ่งนะเราก็มาร้อยรูอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็แล้วเหลือหางเชือกเข้าไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราก็ผูกเลยนะ หางเชือกที่เหลือไว้เนี่ยเราจะเอาไว้ผูกต่อแถวเพื่อที่จะได้ไม่พันกันเวลาลมพัดนะพัดลมเราก็จะมี2ขนาดนะคะ ทุกคน ขนาด 18 นิ้วนะอันนี้ 18 นิ้ว แล้วก็มีขนาด 16 นิ้วที่เล็กกว่านี้นะถ้าเป็นขนาด 18 นิ้วใหญ่ๆเนี่ยเราจะใช้ถ้วยพลาสติกเนี่ยทั้งหมด 19 ถ้วยนะ ถ้าเป็น 16 นิ้วเนี่ยเราจะใช้ถ้วยพลาสติกเนี่ย 17 ถ้วยนะคะ เราก็ทำแล้วก็เตรียมเข้าไว้ก่อนแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะมาผูกตรงนี้ก่อนนะ เราจะมาผูกเชือกให้แขวนเชือกเป็น2เส้นนะยาวประมาณ1.50 เมตรนะเชือกเส้นหนึ่งข้างหนึ่งเนี่ยเราจะผูกฝั่งนี้ นะผูกตรงนี้เลยนะคะสำหรับฝาหน้านะและอีกข้างหนึ่งเราก็จะผูกข้างนี้นะและอีกเส้นหนึ่งเราก็จะผูกเหมือนกันเลยนะข้างนี้กับข้างนี้ให้ตรงกันเสร็จแล้วเราก็รวบนะคะรวบเชือกทั้ง4เส้นเนี่ยมาขมวดนะขมวดแบบนี้เลยนะคะก็จะได้แบบนี้เลยนะเนี่ยจะได้หมุนแบบนี้แต่สำหรับ ถ้าพัดลมทุกคนนะเป็นฝาหลังแบบนี้เราก็ใช้ผูกเชือกตรงนี้เลยนะตรงนี้เขาจะมีเหล็กนะที่ขั้นอยู่ให้เราผูกนะก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะเราก็จะใช้ปากขวดปากแก้วหรือทุกคนมีอะไรก็ใช้อันนั้นเราจะใช้ปากนะ ปากของถ้วยเนี่ยมาวัดนะแล้วก็นับไปนะว่าได้กี่ซี่นะคะอันนี้ได้5พอดีเลยนะคะได้5ซี่นะคะเราก็จะใช้นะเชือกไนล่อนขั้นตอนนะก็มี1กรรไกร แล้วก็2ก็เชือกนะ เชือกอันนี้เป็นม้วนแบบนี้นะคะเราก็จะมาใส่ถุงเข้าไว้แล้วก็ดึงเอาหางเชือกออกมาเพื่อที่จะไม่ให้เชือกเนี่ยหลุดออกมาพันกันนะเราก็ ปล่อยลงไปที่พื้นเลยแล้วเราก็ดึงเชือกนี้เข้าไว้นะคะขั้นตอนนี้เราอย่าเพิ่งตัดเชือกนะให้เราผูกเชือกกับตะแกรงพัดลมก่อนแล้วค่อยตัดทีหลังนะ การแขวนมีผลต่อการที่เราจะตัดเชือก สถานที่ของเราจะแขวนสูงหรือแขวนต่ำนะถ้าแขวนสูงเราสามารถเผื่อเชือก ให้ได้ ยาวๆเลยแต่ถ้าเรามีพื้นที่ต่ำๆเราก็ ใช้ แขวนเชือกไม่ต้องยาวนะเพื่อที่จะ ไม่ให้เขาถึงพื้นนะตรงไหนก็ได้ผูกไปเลยนะ ประมาณ1 คืบ นะประมาณ1 คืบแล้วก็ตัดเลยทุกคนตัดชุบเลย เส้นที่2เราเอาถ้วยแก้วปากแก้ววัดไว้แล้วว่าได้ที่5ใช่ไหมคะเรานับตั้งแต่ช่องที่เราผูก1 2 3 4 5 5แล้วก็ผูกเชือกช่องถัดไป แล้วเราก็เอาปลายเชือกเนี่ยเราถือไว้นะเราอย่าเพิ่งปล่อยนะคะปลายเชือกนะเสร็จแล้วเราก็ ดึงลงมาดึงลงมาดึงลงมาวัดให้ยาวกว่าเส้นที่1ประมาณ10 เซน แล้วเราก็ตัดอันที่3เราก็ผูกไปอีกนะวัดไป5ช่องนะคะผูกช่องที่6นะ แล้วเราก็ตัดเนี่ยนะแต่ละเส้นเนี่ยให้ยาวลงมา5 ถึง 10 เซนนะเผื่อเข้าไว้เลยแต่ถ้าเราจะผูกสูงๆเนี่ยเอาแบบ15 เซนไปเลยนะนี่เชือกนะเชือกแต่ละเส้นนะคะ ผูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเส้นสุดท้ายนี่ก็จะยาวที่สุดเลยนะยาวที่สุดเลยแบบนี้เลยนะได้แบบนี้เลยเดี๋ยวเราก็จะเอาถ้วยพลาสติกมาผูกแล้วก็เป็นถ้วยพลาสติกนะที่เราทำเข้าไว้นะเราทำเข้าไว้แล้วนะเราเจาะตรงนี้เจาะตรงนี้แล้วก็ผูกเชือกแล้วมีหูนะ เราก็จะเอามาผูกกับ เชือกเส้นแรกก่อนเลยให้สั้นที่สุดนะผูกธรรมดาไว้แบบนี้เลยหลวมๆไว้ก่อนนะนี่เลยแล้วเราก็จะผูกไปทุกเส้นทุกเส้นเลยนะทุกเส้น เราก็จะเอาถ้วยพลาสติกที่เราทำเข้าไว้มาผูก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 ไว้ก่อนเลยนะผูกผูกผูกเข้าไว้ผูกเข้าไว้ผูกเข้าไว้นะนี่ค่ะผูกเข้าไว้ผูกเข้าไว้ผูกเข้าไว้จนถึงเส้นสุดท้ายเลยไว้แขวนก่อนเลยเดี๋ยวถ้าเราเอาผักมาใส่แล้วเดี๋ยวจะหนักเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไม่ได้ถ้าหนักแล้วเราต้องใช้เชือกดึงฮึบเหมือนที่เราดึง ในคลิปนั้นนะเป็นเชือกที่ลอยขึ้นไปข้างบนแล้วก็ชักรอบชักขึ้นไปนะแต่อันนี้เดี๋ยวเราแขวนข้างบนเลยนะพอเราเอาถ้วยพลาสติก ผูกใส่กับตะแกรงพัดลมแล้วเราก็เนี่ยเอาต้นกล้าผักมาใส่เลย เอาผักออกไปจำหน่ายหรือว่าเอาไปใส่กระถางใหญ่ กว่านี้ให้เขาโตกว่านี้เราก็ดึงออกแบบนี้เลยแล้วก็เราก็เอากระถางใหม่มาใส่แบบนี้เลยเรา ยังไม่สวยแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามีวิธีที่ทำให้สวยแบบนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะมาดูกันใกล้ๆพอเราเอา ถ้วยพลาสติกที่มีผักใส่ไว้แล้วหรือทุกคนจะเอาดินใส่ตรงนี้แล้วก็ปลูก ย้ายกล้ามาปลูกหรือเพาะเมล็ดพันธุ์ก็ได้นะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาจัดเรียงนะตั้งแต่อันที่หนึ่งเลยนะคะเราจะแกะนะเราจะแกะตรงที่มัดออกนะแกะออกก่อน นะเสร็จแล้วเราก็ขยับนะขยับลงมาให้ถ้วยพลาสติกเนี่ย เท่านี้นะเท่านี้หรือทุกคนที่มีพื้นที่ พื้นที่ที่ต่ำนะที่ไม่สูงก็ขยับขึ้นไปแค่นี้นะแล้วแต่เลยนะมาจัดแล้วก็ผูกเชือกไว้เหมือนเดิมอันนี้ก็เหมือนกันนะจัดลงมาลงมาลงมาให้เท่าๆกันเห็นไหมนะคะปากแก้วเนี่ยจะต้องอยู่เท่าๆกันนะคะแล้วก็เอาหนวดที่บีเข้าไว้เนี่ยเอามาผูกติดกันนะ จากอันนี้ผูกใส่อันนี้จากอันนี้ผูกใส่อันนี้ต่อแถวนะ ต่อแถวไปเรื่อยๆเลยนะคะนี่ แล้วก็จะได้ โมบายสวยๆแบบนี้เข้าไว้แขวนไว้หน้าบ้านเลยนะคะ